สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ปังไม่ไหวใครเห็นก็ร้องว้าว เมื่อลูกทุ่งสาวสาย entertain อย่างเจเน็ต เขียว ลุกขึ้นมาสลัดผ้านุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วถ่ายแบบริมทะเล งานนี้มีที่มาที่ไปยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
อันนี้คุณไกรสอนนะคะบอส big boss ของ Tree Getter ใช่ไหมคะ โทรมานะคะ บอกว่าพี่เขียวเคย ถ่ายชุดว่ายน้ำไหมบอกไม่เคยค่ะ พี่เขียวไม่เคยถ่ายนะคะ แต่ถ้าถ่ายออกแบบ Sexy Sexy มีกางเกงเท่ๆอะไรเงี้ยพี่เขียวถ่ายอยู่
อือฮึ
ของหนังสือ Volume เมื่อปี 2552 ก็นานมาแล้ว แต่ว่าชุดว่ายน้ำไม่เคยถ่ายเลย
อืม
พอพี่เขียวลงไหมครับมาคุณไกรสอนโทรมาวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานี่เองครับ
อือฮึ
พี่มีเวลา fit firm ประมาณ20 วัน เลยก็แต่มันท้าทายพี่เพราะว่ามันทำให้พี่แบบ พี่กำลัง คือมันชัวแล้วอีกอย่างด้วยอายุเราก็เยอะด้วย 50 up เนี่ยยังไงมันก็ลดยาก เพราะฉะนั้นการที่ 23 วันเราจะต้องดูแลตัวเองเพื่อเข้าสู่โหมดของการฟิตกระชับเนี่ยมันท้าทาย
แล้วกระแสเป็นยังไงบ้างพี่หลังจากที่แบบปล่อยรูป Sexy ออกมาแล้วอ่ะ
โอ้โห โอ้โห สุดยอดค่ะ มีแต่คนบอกแม่มาแม่มาปังเวอร์ปังเวอร์บางคนก็ซีดสุดยอด10 เต็ม 10 100 เต็ม 100อะไรอย่างเงี้ยก็คือบวกบวกบวกเยอะพี่ค่อนข้าง จะถูกใจแล้วก็ชอบใจมาก เพราะว่า เราถ่ายในมือถือเรา มันถือว่าโอเค firm เพราะว่า พี่จะฟิตตัวเพื่อดูตัวเองด้วยว่าเราสามารถทำได้ไหม เขาบอกว่า คุณไกรสอนกับทีมงานบอกว่าเรา สามารถ retouch แล้วก็ทำให้ firm ได้ retouch ได้แต่พี่ไม่อยาก retouch เยอะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น พี่ก็เลยต้องฟิตเองเพื่อให้มันน่าดูก่อน หุ่นเสีย fit firm อะคะ พี่ก็ทำตามที่น้องธัญญาบอกเลยนะคะกึ่งทำสะพานโค้งค่ะนอนแล้วก็ เด้งเด้งก้นขึ้น แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ เกร็งหน้าท้องก็เอียงก็แต่ละอย่างต้องทำเป็น10
อือฮึ
ครั้ง เซตละ10 ครั้ง แล้วแต่เราอาจจะเช้ากลางวันเย็นแล้วแต่ แล้วก็ กินกินแล้วก็จะมีโยเกิร์ต
อือฮึ
แอปเปิลเขียว
อืม
ไข่ต้มค่ะสามอย่างนี้เลย
อืม
ตอนเช้าพี่กินโยเกิร์ตกับแอปเปิลใช่ไหมคะ แล้วก็
ค่ะ
สายๆตอนเที่ยงเนี่ยพี่ก็จะมีข้าวนิดนึง แล้วก็มีอะไรที่ไม่ใช่ มัน ไม่ใช่มันแต่คือจะเป็นเนื้อก็เป็นเนื้อเลยเป็นไก่ก็เป็นไก่เลยเนื้อไก่เนื้อหมูอ่ะต้องเน้นเนื้อค่ะไม่เอาที่ติดมันค่ะ แล้วก็นิดเดียวข้าวนิดเดียวทัพพีเดียว
ค่ะ
ตอนดึกถ้าหิวก็จะมีไข่ต้ม ไข่ต้มนี่สองฟอง
อือฮึ
บางวันก็ฟองเดียวแล้วก็แอปเปิลเขียวหนึ่งลูกพี่ก็ฟิตในระดับที่ โอเคมากค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะบอกว่าโหไม่ต้อง retouch อะไรมากมาย มีกล้ามท้องมีอะไร สุดยอดโอ้ยเขินมากค่ะ สุดยอดของความเขินสังเกตได้เลยแต่ละรูปพี่ก็จะจับก้นอย่างเดียวเลยเพราะว่าพี่เขินมันเย็นค่ะมันเย็น
นี่ขนาดเขินนะคะ รูปยังออกมาแซ่บขนาดนี้ แล้วถ้าไม่เขินจะขนาดไหนนะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย